สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่รอติดตามเก็บรายละเอียดของปริศนาลับราชวงศ์ถังนะคะ เรามาถึงตอนที่ สามสิบ แล้วค่ะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ ซูอูหมิงเอ่ยต่อลู่หลิงเฟิงว่าช่างเป็นโชคของต้าถังจริงๆที่รัชทายาทมีคุณธรรมเช่นนี้ เขาเองจะพยายามไขคดีนี้นำยาถอนพิษมาให้องค์หญิงให้ได้แล้วบอกลู่หลิงเฟิงว่าท่านเองก็ควรจะพยายามเช่นกันเพื่อเป็นการล้างมลทินให้กับรัชทายาทเพราะหากเราทำไม่สำเร็จผู้คนต้องลือกันว่าเป็นพระประสงค์ของรัชทายาทแน่นอน ลู่หลิงเฟิงเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ขอบคุณเขาที่ช่วยเตือนให้ระลึกถึงข้อนี้เขาสัญญาว่าจะทำสุดความสามารถเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของรัชทายาทต่อผู้คนในใต้ล่านี้ให้ได้ เมื่อพวกเขากลับไปที่จวนต่างก็พากันดูภาพคนว่าจ้างฆ่าที่ซีจินนั้นวาดออกมาภาพนี้แม้จะเห็นเพียงตาแต่ก็ดูคุ้นเคยมากแต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเห็นคนคนนี้ที่ไหนและยิ่งเป็นคนที่พูดติดอ่างเล็กน้อยอีกด้วยจากนั้นซูอูหมิงก็เข้าไปในห้องของเฟยจีตอนนี้ในห้องคละคลุ้งไปด้วยควันไฟที่เขากำลังต้มยาอยู่เขาบอกว่ากำลังคิดยาถอนพิษของดอกไม้หน้าคนโดยจะลองใช้พิษถอนพิษแต่สิ่งที่ขาดอยู่ก็คือเป้าหวงดังนั้นซูอูหมิงและลู่หลิงเฟิงจึงอาสาออกไปตามหาตัวยาเป้าหวงมาให้เองทั้งคู่ตรงไปที่ร้านหมอยาเทวดาตามที่หูสื่อซื่อบอกแล้วก็แกล้งทำเป็นร้อนในถามหายาที่ใช้รักษาเมื่อพวกเขาถามหาเป้าหวงก็ถูกปฏิเสธบอกว่าเป็นสิ่งที่ห้ามขายมานานแล้วแต่เขาก็อ้างว่าเฒ่าแก่เนี้ยหูสื่อซื่อเป็นคนแนะนำมาเฒ่าแก่ร้านยาก็จึงรีบถามทันทีว่าท่านต้องการเท่าไหร่ลู่หลิงเฟิงจึงได้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ศาลกำลังทำคดีแล้วให้เขาเอาเป้าหวงออกมาให้หมดแต่เขาก็บอกว่ามีแค่เล็กน้อยเท่านั้นคนใช้เก่าแก่ของอารักขาเย่เป็นคนนำมาขายซึ่งกำหนดครั้งต่อไปที่จะนำมาให้คือวันพรุ่งนี้ดังนั้นพวกเขาจึงวางแผนจะจับคนรับใช้คนนี้ให้ได้ในวันพรุ่งนี้ระหว่างนั้นซูอูหมิงก็ไปขอพบองค์หญิงอีกครั้งเพื่อจะสอบถามข้อมูลบางอย่างแต่พระนางก็เอาแต่สวดมนต์เขาจึงได้ถามกับทหารคนสนิทของนางแทนเขาถามว่าองค์หญิงมีความสัมพันธ์อันดีกับอารักขาเย่หรือไม่นายทหารเว่ยก็ตอบว่าเมื่อก่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่เมื่อสองปีนี้กลับเปลี่ยนไปเขาถามอีกว่าเวลาของนางเหลืออีกเท่าใด นายทหารเว่ยจึงตอบว่าหากนับตั้งแต่วันที่เริ่มต้นใช้ดอกไม้หน้าคน พรุ่งนี้ก็จะครบ แปดสิบเอ็ด วันพอดี จึงขอร้องให้ซูอู่หมิงรีบหายาถอนพิษมาให้นางด้วย ขณะที่ซูอู่หมิงจะกลับออกมา เขาก็สังเกตเห็นคนเลี้ยงม้ากำลังให้อาหารมันอยู่ เขาจึงเข้าไปสอบถามบางอย่าง วันต่อมาซูอู่หมิงก็ปลอมตัวเป็นเฒ่าแก่ร้านยา ไปรอดักพบคนรับใช้บ้านอารักขาเย่ เพื่อจะจับตัวเขาให้ได้พร้อมเป้าหวง เมื่อได้เป้าหวงมาแล้วก็ให้เชียหวนรีบเอากลับไปให้เฟยจีที่จวนทันที ส่วนตัวเขากับลู่หลิงเฟิงก็พยายามเค้นให้คนรับใช้คนนั้นบอกที่อยู่ของต้นเป้าหวงนี้ให้ได้ แต่เขากลับยืนยันว่าเขาไม่รู้หรอก แต่ซูอูหมิงก็ไม่เชื่อ จึงได้จับตัวเขาหวังจะพาไปที่จวนของอารักขาเย่ เพราะคิดว่าเป้าหวงคงปลูกในบ้านเขาเป็นแน่ระหว่างทางคนรับใช้ก็บอกว่าเขาแค่อยากได้เงินเล็กๆน้อยๆ ก็เลยขโมยมาขาย อย่าจับตัวเขากลับไปส่งที่จวนนั่นเลย แต่พอเห็นว่าการขอร้องไม่เป็นผล ก็วิ่งเอาหัวชนเสาตายในทันที ก็ทำให้ทั้งสองคนก็ตกใจมาก ไม่คิดว่าเขาจะยอมตายเช่นนี้ แสดงว่าเขาคงกลัวการกลับไปที่จวนเป็นอย่างมาก ตอนนั้นก็มีพวกชายชุดดำกลุ่มใหญ่ วิ่งตรงเข้ามาหาทั้งสองคนลูหลิงเฟิงบอกให้ซูอูหมิงวิ่งหนีไปก่อน ส่วนเขาจะประมือกับคนพวกนั้นเอง พอปะมือไปสักพักก็หาทางวิ่งหนีเช่นกัน เขาวิ่งไปเจอกับขบวนเคลื่อนศพ กำลังจะวิ่งผ่านไป แต่ก็มีมือข้างหนึ่งโผล่ออกมาจากรถเคลื่อนศพ ดึงเขานั้นเข้าไปข้างใน ที่จริงก็เป็นซูอูหมิงนี่เอง ที่ดึงเขานั้นขึ้นมาซ่อนตัวในรถเคลื่อนศพ และมันก็ได้ผลจริงๆชายชุดดำกลุ่มนั้นตอนนี้ก็วิ่งผ่านพวกเขาไปแล้ว ซูอู่หมิงบอกว่าที่เขาจงใจขึ้นมาบนรถเคลื่อนศพ ก็เพราะรู้ว่าศพนั้นต้องการออกทางประตูตะวันออกของเมือง ซึ่งอยู่ใกล้กับจวนของอารักขาเย่ แต่พอขบวนศพออกมาจากเมืองได้ พวกนั้นก็รีบวิ่งลากศพไปโดยเร็ว จนมาถึงชายป่าก็หยุดวิ่ง ซูอู่หมิงที่อยู่ในรถก็รู้ได้ทันทีว่าต้องมีอะไรที่แปลกๆเป็นแน่ เพราะตอนพวกเขากระโดดขึ้นมา มันก็ไม่มีใครห้ามด้วย และก็เป็นไปตามที่เขาคาดการณ์จริงๆ ขบวนเคลื่อนศพแท้จริงเป็นแผนการของโจรกลุ่มนี้ พวกมันแอบเอาทรัพย์สินที่ปล้นได้ ซ่อนไว้ในโลง แล้วทำทีนำออกมาจากนอกเมือง แล้วพวกเขาก็รู้ทันทีว่ามีคนกระโดดขึ้นมาในรถขนศพด้วย จึงเรียกซูอู่หมิงและลู่หลิงเฟิงให้ออกมาซูอู่หมิงใช้ความเจ้าเล่ห์เกลี้ยกล่อมพวกโจรว่าเขาน่ะมีวิธีที่จะทำให้พวกโจรได้มีเงินทองใช้อย่างสบายกว่านี้ แล้วก็เอ่ยถึงดอกไม้หน้าคนที่เป็นข่าวอยู่ในตอนนี้ แล้วบอกว่าตอนนี้ใครๆต่างก็ต้องการยาถอนพิษของดอกไม้หน้าคนนี้อยู่ ซึ่งเขานั้นมีตำรับยานั่น หากทำยาถอนพิษนั่นออกมาขายได้ ผู้คนก็จะยอมจ่ายเงินมากมายเพื่อซื้อมัน และพวกท่านก็จะได้รับส่วนแบ่งไปด้วย แต่ตอนนี้ยังขาดสมุนไพรอีกตัวหนึ่ง ต้องการกำลังคนไปช่วยค้นหา หากยอมติดตามเขารับรองว่าจะได้ร่ำรวยกันทั่วหน้า แต่เขาต้องการมือดีแค่สี่คนเท่านั้น หัวหน้าโจรเองก็คอยตามที่เขาพูด จึงได้ตัดสินใจติดตามเขาไปหาสมุนไพรที่ว่านั่น พวกเขาพากันมาที่ประตูด้านหลังของจวนอารักขาเย่พวกโจรเห็นก็จำได้ทันที เพราะพวกเขาเคยทำงานที่นี่มาก่อน และยังเอ่ยอีกว่าอารักขาเย่ไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่ผู้คนร่ำลือหรอก ในจวนเขาน่ะมีแต่ต้นไม้ใบหญ้าทั้งนั้น ซูอู่หมิงไม่รอช้า ให้พวกโจรสะเดาะประตูหลังของจวนเข้าไปด้านใน แล้วอธิบายลักษณะของต้นเป้าหวงที่ต้องการให้พวกโจรรู้ก่อน จะบอกให้กระจายกำลังกันค้นหาเขาหันไปบอกลู่หลิงเฟิงว่าคืนนี้เป็นกำหนดเส้นตายขององค์หญิงแล้ว พวกเรามีเวลาเหลือไม่มาก ดังนั้นต้องช่วยกันหาต้นไม้นั้นให้เจอ แต่ตอนนั้นก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น มีหมีดำตัวยักษ์ถูกปล่อยออกมากัดโจรทั้งสี่คนจนตาย ขณะที่มันกำลังจะตรงมาหาพวกเขา ซูอูหมิงก็บอกลู่หลิงเฟิงให้แกล้งตาย พวกเขาจึงได้รีบนอนลงไปหลับตา ทำให้หมีตัวนั้นไม่สนใจพวกเขาตอนนั้นก็มีเสียงนกหวีดดังขึ้น หมีตัวนั้นจึงได้หันกลับมา ต่อมาก็ปรากฏร่างของอารักขาเย่ขึ้น เขาทักซูอูหมิงว่ามาเร็วกว่าที่คิด และสั่งให้ลูกน้องมัดตัวสองคนนี้เอาไว้ ก่อนจะพาไปยังโถงด้านใน เขาบอกว่าหลังจากที่คนใช้ของเขาถูกฆ่าตาย ก็เดาได้เลยว่าพวกท่านต้องมาหาข้าแน่แต่ไม่คิดว่าจะมาถึงเร็วเช่นนี้ จึงได้นำหมียักษ์ตัวนั้นมาจากลานเวหา เพื่อต้อนรับพวกท่านโดยเฉพาะ นี่ถือเป็นของหายากที่น้อยคนมักจะได้เห็น แต่ซูอูหมิงก็เล่นลิ้นกลับไปว่า เขาอยากเห็นดอกไม้หน้าคนมากกว่า อารักขาเย่ก็จึงบอกว่า หากไม่ให้ดูก็คงขัดต่อการรับแขก ว่าแล้วก็ลุกขึ้นไปเปิดห้องลับออกให้เขาดูด้านในนั้นเป็นเหมือนสวนขนาดใหญ่ มีต้นดอกไม้หน้าคนอยู่ตรงกลาง และต้นเปาหวงก็ปลูกล้อมรอบเอาไว้ เขาบอกว่าเขาก็เพิ่งเจอห้องรับของเรือนหลังนี้ เมื่อไม่นานมานี้ เดิมทีเป็นที่สะสมอาวุธของเย่กัวกง หยางซู อดีตขุนนางที่มีอำนาจในราชวงศ์ซุย และห้องนี้ก็คือคลังแสงของเขาสำหรับตัวข้าแล้วกลับรู้สึกว่าหอกดาบทั้งหลายสู้ดอกไม้ใบหญ้าไม่ได้เลยเปาหวงเองก็เติบโตได้ในที่ไร้แสงเท่านั้น ส่วนต้นดอกไม้หน้าคนนั้น เขาได้ซื้อจากคนเก่าแก่ของราชวงศ์เปอร์เซียที่ยังเร่ร่อนอยู่ ตอนนี้ข้าสามารถขยายพันธุ์ออกมาได้หลายสิบต้นแล้ว พวกมันคุ้นเคยกับการโตในที่มืดแล้ว ตราบใดที่มีต้นเป้าหวงหนาแน่นเช่นนี้ มันก็จะเจริญได้ดี ส่วนสตรีชาวถูร่วนนั่นนางก็เป็นแค่ทาสที่ซื้อมา รู้จักวิชาหลบหลีกแค่เล็กน้อยตอนนี้ตายไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ตอนนี้เขาจะยังไม่จัดการทั้งคู่หรอกนะ จะยอมให้พวกเขาอยู่ต่ออีกสักสองสามชั่วยาม ว่าแล้วก็นำพวกเขาเข้าไปขังในห้องลับกับดอกไม้หน้าคนนั่น เมื่อพวกเขาถูกขังอยู่ข้างใน ซูอูหมิงก็ได้ดูต้นไม้พวกนั้นอย่างละเอียด ส่วนลู่หลิงเฟิงเองก็เดินดูไปรอบๆ เขาบอกว่าที่นี่เป็นคลังแสงเก่า คงไม่ได้มีทางออกที่ประตูลับด้านนั้นด้านเดียวเป็นแน่ ต้องมีทางออกหลักเพื่อใช้ในการเคลื่อนย้ายกำลังพล สักพักเขาก็หาสิ่งที่เหมือนแผนที่เจอ และพยายามไขปริศนาบนแผนที่นั่น สุดท้ายก็สามารถเปิดประตูทางออกอีกทางหนึ่งได้ ขณะที่กำลังจะหนี ซูอูหมิงก็คิดอะไรบางอย่างได้ จึงบอกให้ลู่หลิงเฟิงหนีไปตามลำพัง แล้วก็ขุดเอาต้นเป้าหวง ให้เขาเอากลับไปให้เฟยจีอีกด้วย แต่ตัวเขาเองกลับนั่งรออยู่ในห้องลับนั่นเช่นเดิม ที่ด้านหน้าของจวนหลี่เย่ ตอนนี้รถม้าขององค์หญิงก็เข้ามาจอด อารักขาเย่ก็รีบออกมาต้อนรับอย่างนอบน้อม แล้วก็พาองค์หญิงเข้าไปด้านในของจวน องค์หญิงสั่งให้ชินหวายเซิน พาพวกขุนนางนับสิบคนมารอที่ลานด้านหน้า รวมถึงผู้ตรวจการเก่าด้วย ทั้งหมดคือคนที่จะแปรพักไปเข้าข้างองค์รัชทายาท อารักขาเย่เสนอให้นำพวกนี้ไปให้หมียักษ์ของเขาจัดการ ซึ่งองค์หญิงก็เห็นชอบด้วย แต่ยังไม่ทันได้จัดการ อารักขาเย่ก็แจ้งว่าซูอู่หมิงก็ถูกเขาจับไว้ข้างในเหมือนกัน เขามาขโมยเป้าหวงที่เป็นสมุนไพรใช้ถอนพิษดอกไม้หน้าคน ข้าก็เลยจับเขาเอาไว้ เมื่อองค์หญิงได้รู้ก็หัวเราะชอบใจ เพราะคิดว่าซูอู่หมิงผู้นี้จงรักภักดีต่อตนยิ่ง ถึงกับกล้ามาขโมยสมุนไพรเพื่อทำยาถอนพิษให้ตน ไม่เสียแรงที่นางทดสอบเขา คนคนนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว อารักขาเย่ก็ยังบอกอีกว่าเขาได้จับผู้ติดตามซูอู่หมิงไว้อีกคนหนึ่งด้วย ชื่อว่าลู่หลิงเฟิง รู้สึกจะเป็นคนใกล้ชิดขององค์รัชทายาทอีกด้วยน่าจะให้เขาได้ประลองกับหมีของกระหม่อมดูนะ แต่องค์หญิงก็ตอบไปว่านางไม่มีอารมณ์ดูเรื่องแบบนี้หรอก แล้วนางจะคิดอีกทีว่าควรจะจัดการกับลู่หลิงเฟิงอย่างไร แต่พวกไม่ภักดีอย่างเกาจงอี้นั้นให้เป็นอาหารหมีนับว่าเหมาะสม พวกเขาคิดว่าใบหน้าข้าจะต้องเน่าเปื่อยในคืนนี้ จึงได้ไปสวามิภักดิ์ต่อรัชทายาท เช่นนั้นก็ให้เขาได้ริมรองรสของใบหน้าที่เน่าเปื่อยจะดีกว่าอารักขาเย่ก็รีบรับคำทันที บอกว่าเขาจะต้องปรับสูตรใหม่ เพื่อให้ดอกไม้หน้าคนเห็นผลทันที หลังจากใช้งาน เขาจะสั่งคนไปปรุงยาให้เดี๋ยวนี้ องค์หญิงสั่งให้เขาไปพาตัวซูอูหมิงมานั่งดื่มสุรากับนางสักหน่อย พออารักขาเย่เข้าไปในห้องลับ ก็เห็นเพียงแค่ซูอูหมิงเท่านั้น จึงโกรธมากที่ลู่หลิงเฟิงนั้นหนีไปได้ จากนั้นก็นำตัวซูอูหมิงมาให้องค์หญิง และเมื่อองค์หญิงรู้ว่าลู่หลิงเฟิงหนีไปแล้ว แต่ซูอูหมิงยังอยู่ แสดงว่าเขามีความภักดีต่อนาง ดังนั้นจึงเชิญซูอูหมิงให้ร่วมนั่งทานสุราอาหารที่โต๊ะเดียวกับนาง แต่เมื่อเขานั่งลงกับทูลองค์หญิงว่าไม่ต้องรับรองเขาด้วยสุราอาหารหรอก ตอนนี้ควรห่วงความปลอดภัยขององค์หญิงก่อน นางจึงถามอย่างเชิงว่าเขาสืบคดีไปถึงไหนแล้ว อีกสองชั่วยามใบหน้าของนางก็จะกลายเป็นโครงกระดูกแล้ว แต่ซูอูหมิงกลับบอกว่าเขาเป็นห่วงความปลอดภัยขององค์หญิง ไม่ได้เป็นห่วงว่าใบหน้าขององค์หญิงจะกลายเป็นโครงกระดูกเสียหน่อย นางจึงถามเขาว่าเจ้ารู้หมดแล้วใช่ไหม เขาตอบไปว่าถึงแม้องค์หญิงจะใช้ดอกไม้หน้าคน แต่ก็คงไม่มีปัญหาอะไร ที่เขาทราบเพราะเมื่อวานตอนกลับจากวัดชงเหนียน เขาแวะถามคนเลี้ยงม้าขององค์หญิง จึงได้รู้ว่ากำลังเตรียมม้าสำหรับเดินทางไกล องค์หญิงอยากกลับฉางอันเพื่อไปทานลูกอิงเถา ในเมื่อคนเลี้ยงม้าบอกกำหนดการเดินทางขององค์หญิงแล้ว กระหม่อมก็ตัดเรื่องที่องค์หญิงเคยโดนพิษของดอกไม้หน้าคนออกไป เพราะหากเป็นเรื่องจริง พระองค์คงไม่มีพระทัยคิดจะกลับช้างอันเป็นแน่ องค์หญิงยอมรับว่านางก็ใช้ดอกไม้หน้าคน แต่ใช้อันที่ไม่ได้แช่พิษ ต่างจากคนทั่วไปที่ใช้ในท้องตลาดตอนนี้ เป็นผลงานการฟื้นฟูผิวที่หลี่เย่นั้นทำเพื่อข้าคนเดียว แต่เกาจงอี้ผู้นี้สมควรตายยิ่งนัก เขาคิดว่าข้าโดนพิษ จึงเปลี่ยนไปเข้ากับองค์รัชทายาท องค์หญิงสั่งให้ซินหวายเซินเปิดปากเกาจงอี้เพื่อให้เขาได้พูดบ้าง เกาจงอี้เมื่อมีโอกาสพูด ก็รีบร้องขอองค์หญิงให้ไว้ชีวิต ที่ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น แต่ชินหวายเซินกลับตอบเขาไปว่า ที่เขาทำไม่ใช่เพราะอารมณ์ชั่ววูบหรอก หลายปีมาเนี้ยองค์หญิงก็ดีต่อเขามามาก แต่ก็ยังกล้า กล้า กล้า ขัดต่อความไว้ใจขององค์หญิง ซูอูหมิงเมื่อได้ยินว่าซินหวายเซินคนนี้พูดติดอ่าง ก็หันไปมองด้วยความสงสัย จบตอนที่ สามสิบ แล้วนะคะ โอ้โหค่ะ องค์หญิงนี่แหละค่ะ ตัวดีเลยนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลังเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ก็มาหลอกให้ซูอูหมิงของพวกเรานะคะ ทดสอบความจงรักภักดี แต่ว่าตัวเองนี่ไปฆ่าคนอื่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ องค์หญิงค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่ สามสิบเอ็ด ของปริศนาลับราชวงศ์ถังนะคะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ